โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับ อยู่กับ Dead by Daylight นะ ในคลิปก่อนๆนู่นน่ะที่ทำเป็นลอรี่นะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะฮะก็นะ ขึ้นไปก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ใกล้จะหลักพันแล้วนะครับ ในส่วนของการปั้น perk ใช่ไหมแบบตัวละครนะตัวไหนที่น่าปั้นนะครับ ตัวไหนที่น่าซื้อมาก่อนแบบเอ้ยพี่ผม เพิ่งมาเล่นอ่ะ ผมไม่รู้เลยครับว่าฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยนะครับ เราจะปั้นเป็นตัวอะไรไว้บ้างนะครับนะตัวนี้ก็เลยมาแนะนำเป็นตัวที่2นะครับสำหรับเดวิดคิงนะครับนะหลังจากลอรี่แล้วก็จะเป็นเดวิดคิงนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวต่อไปนี่ก็เป็นตัวที่สำคัญมากนะสำหรับสายจุกต้องมีทุกคนอยู่แล้วนะตัวต่อไปใครรู้แล้วก็ นะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่ารู้แล้วนะครับตัวอะไรให้เดากันครับ มาดูความสามารถของเดวิดคิงก่อนนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ พูดตรงๆว่าส่วนตัวนะตายยากอะ ติดตัวไปนะครับแต่กดไม่ติด <laughs> ไม่รู้มีใครเป็นไหมกดติดยากมากคือแบบต้องวิ่งไปสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กดแบบก่อนจะติดนะแต่เห็นไปดูคนอื่นเล่นนะก็แบบกดปุ๊บติดเลยนะแต่มันช่วยให้เรารอดชีวิตได้นะจากพวกฆาตกรนะนั่นคือนี่เลย อันเนี้ยนะครับ เป็นอะไรที่สำคัญมากคือตายยากนะก็คือเวลาที่ เราเจ็บนะครับก็คือแบบเราโดนตีครั้งหนึ่งนะครับ perk นี้เนี่ยถึงจะทำงานนะเวลาที่เราวิ่งนะครับเราสามารถกดตายยากเพื่อที่จะพุ่งไปได้อีกทีหนึ่งนะครับพุ่งไปอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้แบบ มันเป็นอมตะด้วยนะช่วงพุ่งอ่ะก็พุ่งหลบแถบได้นะครับพุ่ง สวนฆาตกรตีได้นะครับอะไรเงี้ยพุ่งเพื่อยืดระยะนะครับเข้า แมทเทพแมทวนอะไรต่างๆนะครับแล้วแต่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนของตายยากนะ ซึ่งต้องบอกว่า 99 90% เลยมั้งสำหรับคนที่ชอบจุกอ่ะส่วนมากจะมี perk นี้ติดตัวไปนะก็จะมีตายยากกับแทงหลังนะครับนะที่ติดตัวไปนะสำหรับ perk นี้นะคือเดวิดคิงแนะนำแค่นี้จริงนะครับ perk อื่นเนี่ย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็น perk หนึ่งที่น่าปั้นนะครับแล้วพยายามเล่นให้ได้มานะครับสำหรับ perk ตายยากนะเป็นตระกูลยามาโอกะฮะกับเดวิดคิงนะเอามาลองเล่นให้ดูครับว่า perk มันจะใช้ได้ไหมเห็นไหมฮะตรงนี้เนี่ยมันจะยังไม่มีขึ้นนะครับต้องรอโดนตีครั้งหนึ่งก่อนนะ อุ้ยทำไมกระตุก ไม่รู้ว่าฆาตกรเป็นอะไรนะ คือเวลาเล่นโซโล่เนี่ยค่อนข้างจะแรงขึ้นยากจริงนะ ไม่รู้ว่าฆาตกรอยู่ไหนนะครับนิ่งไง ดี อ๋อเขา ไล่เพื่อนอยู่นะครับ เล่นคนเดียวพยายามปั่นไฟเนาะ เป็นอะไรที่ปวดหัวมากนะ <laughs> เอาเพื่อนล้มไหนวะนะ ล้มข้างหน้านะครับ ตัวอะไรเท่านั้นเอง ลินหรือเปล่า ลินจริงๆด้วย <laughs> เราไม่มีโปโลไทม์นะครับ ลินมาแล้วเพื่อนเพื่อนวิ่งไปไหนจริงๆ วิ่งวนตรงไม้ตรงนั้นได้อยู่นะ ซ้ำฮะ คือฆาตกรเนี่ยเขาพยายามจะซ้ำคนเดิมอยู่แล้วนะครับ เพื่อนไม่ได้วิ่งเข้าแมสด้วยนะ เขามาหาเราไหมฮะ รอดูขีด อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโมแต่หันไปทางอื่นอยู่ เขาเฟดกลับอ่ะ ดึงออกมาให้เพื่อนได้เล่นนะครับ เพื่อนเดี๋ยวค่อยถอนเสาช่วยเราก่อน ฝั่งนี้โดนซ่อมหมดแล้วนะครับเขาก็จะโซนฝั่งนู้น <laughs> แย่เลย เหลือ3เครื่องนะครับ เพื่อนต้องรักษานะก็ต้องรีกรุ๊ปนะครับ เจอโทเทมนะ เพื่อนมา เพื่อนเดวิดฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลไปไหนเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โน เพื่อนวิ่งไปไหนวะเนี่ยฮัลโหล เอาไม่มองเลยโอ้โหไม่เห็นเรา ว่าแล้ววิ่งมา เขาซ้ำตายไปแล้วคนนั้น มีโทเทมไฟ มีโทเทมไฟไม่รู้โทเทมโนวันหรือเปล่าหรือว่าเป็นโทเทมอะไรนะ เขาปล่อยปั่นเครื่องนี้เลยนะแล้ว คือปล่อยปั่นฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ลินมาละ เจอเราหรือเปล่า ใช่เลย เขาเฟดไปขวานะครับ เขาเฟดขวาแล้ววิ่งซ้าย โดดหน้าต่างไปครับ อุ้ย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  ไม่โดนโอเคสวย เขาดักหน้าฮะ ตรงนี้น่าจะต้องล้มไม้แล้วนะอุ้ยไม่ได้ล้มฮะ สวยอยู่ ไม่ไล่ละ เพื่อนเราวิ่งเก็บลายยังไม่คมเลยทำไมนายถึงไม่ไล่เราต่อ ถือว่าจุกให้เพื่อนให้แป๊บหนึ่งนะเพื่อนโดนละ ไม่โดนไล่ก็ต้องปั่นไฟนะครับ เดี๋ยวทั้งสองเครื่องพูดตรงๆแล้วเดี๋ยวมันจะแบบใกล้กันขึ้นเรื่อยๆนะ คือฆาตกรน่าจะหัวร้อนนะช็อตตะเกียนะครับเขาตีย้ำๆตีเบิ้ลๆเลย คนที่72เป็นอ่ะก็จะได้เปรียบอ่ะคนที่72ไม่เป็นอย่างพี่ใน72ไม่เป็นใช่ไหมก็จะ แบบเวลาวนตรงหน้าต่างอะไรเงี้ย เขา72โยกหลอกก่อนข้ามหน้าต่างเนี่ยก็จะทำให้แบบรอดมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นนะครับไม่แบบโดนตี เจ็บตีฟรีนะ โอเคเครื่องสุดท้ายอ่ะอันนี้ น่าจะรอดชีวิตนะ ลินเฟดมาฮะ โอ้ยโดนฮะไม่มีไม้ให้เล่นฮะ เพื่อนโดนตีเสร็จไหมฮะตรงนี้ อะดรีนาลีนนะตรงเนี้ย มาหาเรานะ เอาเสร็จเลยตรงเนี้ย ไปโซนประตูปะ แล้วน่าจะเฟดกลับมาคิดว่า โอเค รับให้เพื่อนไปทีนึงนะครับ เราเข้าตู้รีเลือดได้นะตรงเนี้ย เห็นปะตะกี้กดตายยากแล้ว <laughs> กดไม่ติด ไปเปิดประตูครับ เพื่อนเปิดฝั่งหนูนะ ออกไปแล้วฮะเหลือเรา ที่ยังไม่ได้ไป งามใส่ งามใส่นะครับ เขาคิดว่าเราไปประตูนู้นนะเดี๋ยวเราออกเลยนะ หลบฮะหลบหลัง รอดเฉย กดตายยากไม่ติด <laughs> แต่เดี๋ยวให้ดูนะว่าแบบเขาก็มีตายยากกันแบบ3คนเลยมั้งนะบ้านเรา เห็นไหมเห็น perk ไหมครับทุกคนก็จะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยฮะ GI เนี่ยเขาก็มีตายยากนะครับหรือว่าจะ เป็น เห็นมี2คนปะก็มีเราเนี่ย แล้วก็มีจู้จู้จิกจิกเนี่ยมาก็มีตายยากแบบมี3คนเลยคือแบบเวลากดเจอเนี่ยก็จะเจอแบบคนที่เขาหยิบตายยากมาเอามาไว้จุกอยู่แล้วนะครับนะ ก็เป็นอีก perk หนึ่งที่น่าปั้นนะครับใช้ได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองดูนะแต่พี่กดไม่ค่อยติดนะใครกดติดบ่อยๆนะกดยังไงเดี๋ยว มาเม้นบอกกันด้วยนะพี่ทำไมพี่กดไม่ติดวะอะไรเงี้ยก็บอกด้วยแล้วกันนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะครับนะ วันนี้ก็รอดเฉยโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ฮะ